หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด โดยศูนย์ฝึกค่ายดีรักษาอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถยนต์ประสบอุบัติเหตุพลัดตกลงข้างทางในพื้นที่ กำลังพลจึงได้จัดชุดเร่งเข้าตรวจสอบสถานการณ์ และให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เมื่อถึงจุดเกิดเหตุได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุจำนวน สี่ ราย ซึ่งติดอยู่ภายในรถออกมาอย่างปลอดภัยทั้งหมด ก่อนทำการตรวจสอบอาการบาดเจ็บ และให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำผู้บาดเจ็บส่งต่อโรงพยาบาล เพื่อรับการดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไป นอกจากการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุแล้ว กำลังพลยังได้อำนวยความสะดวกด้านการจราจรในบริเวณที่เกิดเหตุ โดยจัดกำลังพลคอยอำนวยความเรียบร้อย ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรผ่าน เพื่อให้การจราจรกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด การปฏิบัติครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สะท้อนถึงความทุ่มเท และความมุ่งมั่นของกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ไม่เพียงปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยของพื้นที่เท่านั้น แต่ยังพร้อมเป็นกำลังหลักในการดูแลชีวิต ความปลอดภัย และความอุ่นใจของพี่น้องประชาชนในทุกสถานการณ์